สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับคุยกับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์วันนี้ก็ศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มาคุยกันเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยชี้ขาดเลยนะครับว่าหุ้นจะขึ้นจะตกเรื่องนี้เลยนะ Fund Inflow Fund Outflow เงินทุนไหลเข้ากับเงินทุนไหลออก ในช่วงที่ผ่านมา หก เดือน อันนี้เป็นชาร์ตรายเดือนนะฮะที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะ แต่ละแท่งแทนก็ว่าหนึ่งเดือน ปีหนึ่งเจ็ดก็คือปีนี้นับตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงปัจจุบันเดือนเจ็ด ทับหนึ่งเจ็ด เจ็ดเดือน ตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนเลยนะ ก็คือว่า เจ็ดเดือนมานี้ขึ้นไปสูงสุดนี่ หนึ่งพันหกร้อย ตอนเดือนมกราคม ที่เรียกกันว่าเป็น January Effect แล้วก็ ตกมา ต่ำสุดเนี่ย เดือนห้า ที่เรียกว่าเป็นช่วง Sell in May โดยทั่วไปก็คือว่า ช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหา ไปถึงกันยาหุ้นมักจะขึ้นนะ เหตุก็เนื่องจากว่ามี บริษัทต่างๆเนี่ยที่ว่าประกาศ จ่ายปันผล งวดครึ่งปีงวดกลางปีหุ้นมักจะขึ้นแต่ก็ได้ก็รอมาจนถึงวันนี้ก็หุ้นยังไม่ขึ้นนะ แต่หลายท่านบอกว่าดีแล้วที่มันไม่ตกนะ ตัวเลขสถิติที่ผมเอามา ให้ดูในช่วงนี้นี่มีเรื่องของ Fund Outflow แล้วก็ Fund Inflow อันแรกไปดูเรื่องของ Fund Outflow หรือว่าเงินทุนไหลออก ทาง Morningstar ประเทศไทยนี่เขาก็รวบรวมมาอย่างนี้ว่า เนื่องจากว่าตลาดมันอยู่ในภาวะที่เรียกว่าซบเซาดังที่ว่านี่นะฮะ ซึม แกว่งกันอยู่ในกรอบที่แคบ ให้ผลตอบแทนที่ต่ำนักทุนไทยเทรนหลักเวลานี้ก็เลยกลายเป็นว่า เอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศที่เดียวเงินไปลงทุนในต่างประเทศก็ไม่ได้ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรกันนักหนานะฮะ เพียงแค่ว่าเอาเงินไปฝากกับกองทุนรวม ที่ ผุดกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดที่เรียกว่ากองทุน เอฟ ไอ เอฟ กองทุนเหล่านี้มีวัตถุประสงค์คือว่าเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศ ก็ไม่ได้ขนใส่เครื่องบินอะไรไปแล้วก็เดียวกับทางปลายทาง สมมติว่าจะเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นเมืองจีนเกาหลีใต้ เขาดีลกับทางโน้น นะฮะกดคลิกหนึ่งทางสลิดไปถึงนู่นนะฮะ อเมริกายุโรป นะฮะ ในก็เลยมีตัวเลขสถิติว่า ในครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยมีเงินทุนไหลออกในลักษณะนี้ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยแสนหกหมื่นล้านบาท แล้วก็สุทธิต่อเนื่องมาจากปี สองพันสิบสาม นะฮะมาถึงปัจจุบันนี้โอ้โหเป็นเทรนด์ที่ว่าโตพรวด ถ้าดูในชาร์ตนี่อยู่ขวามือเนี่ยนะฮะสองพันสิบสาม แล้วก็ค่อยขยับขึ้นมา มา สองพันสิบสาม นี่แสนล้าน มาปี สองพันสิบสี่ นี่โอ้โหพรวดขึ้นมาเป็นสี่เป็นสองแสนล้านโตมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ มาจนถึงงวดล่าสุดนี่ก็คือ ครึ่งปีแรก ของ ปีนี้นะฮะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพันล้านบาท เทรนยังจะยังน่าจะไปอย่างนี้อยู่ถ้าตราบใดที่ว่า ผลตอบแทนในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยมันซบเซาอย่างนี้เงินทุนก็จะไหลออก มีตัวเลขในทางเดียวกันว่าจริงๆมี การกองทุนที่ว่ามาขายเฉพาะในตลาดหุ้นไทยงอกขึ้นเหมือนกันนะเพิ่มขึ้น แต่ฟังแล้วน่าสงสารเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้าน เหตุที่เป็นดังนี้ก็ เหตุที่ว่า ทุนมันไหลออกอย่างนี้คำตอบมันก็ชัดในชาร์ตที่สองของ Morning Star Thailand เนี่ยเขารายงานว่าการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศ ในช่วงครึ่งปีแรกปีนี้มันให้ผลอัตราผลตอบแทนดี หรือว่า ตลาดหุ้นในย่านภูมิภาคเอเชียนี่ขึ้นมารวมๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยของเรานี่ขึ้นมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ดิฟมันโอห่างกันเยอะ สิบห้ากับสอง ก็แน่นอนว่าเทรนด์มันก็เลยไหลไป ใน ลักษณะดังกล่าว เหตุที่ว่าเงินทุน ของเราเนี่ยไหลออก เสร็จปรากฏว่าเงินทุนที่จะไหลเข้าไม่มีด้วยนะ ก็เป็นเรื่องของผลตอบแทนที่ว่านี้ก็เป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยง ทางด้าน การบ้านการเมือง ปัจจัยเสี่ยงทาง ด้านการบ้านการเมือง ดังกล่าวนี้ก็เลยทำให้เกิดความพิลึกกึกกือกันอยู่ข้อหนึ่ง ความพิลึกกึกกือที่ว่านี้ก็คือว่า ค่าเงินบาทนี่แข็งค่าขึ้นนะ ค่าเงินบาทนี่แข็งค่าขึ้น จากเรียกว่าตอนสิ้นปีที่แล้วเนี่ย สามสิบหกบาทต่อดอลลาร์ เวลานี้โอ้โหยวบมานี่ใน ระหว่างสัปดาห์นี้เนี่ยยวบลงไปถึงสามสิบสามบาท ห้าสิบสามตังค์ต่อดอลลาร์ เงินบาทแข็งค่าขึ้น ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นแปลเป็นไทยคือว่าเดิมทีเนี่ยก็คือว่าหุ้นต้องขึ้นนะ ก็เงินทุนไหลเข้าแล้วเข้ามาในตลาดหุ้น แต่ว่าตามตัวเลขรายงานนี่ที่ว่าผมหยิบยืมมาจากของทางด้าน หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเข้ามาดู ที่มีชาร์ตสีฟ้าสีเหลืองสีส้ม จะเห็นว่าเงินทุนต่างประเทศเข้ามาหลักๆมันไปเข้าตลาดพันธบัตร เรียกว่าอัตราผลตอบแทนในรูปแบบของพันธบัตรของเรามันสูงประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบของต่างอเมริกา สองเปอร์เซ็นต์ เงินทุนก็เลยไหลเข้ามาเนี่ยแต่ว่ามาเข้าในตลาดพันธบัตรสินทรัพย์เสี่ยงต่ำตลาดหุ้นไม่เข้า นอกจากไม่เข้าแล้วก็คืออย่างที่ว่าเนี่ยของเรา มี ทิศทางที่ว่าเออ ไหลออกไปกันด้วยนะฮะ คราวนี้มาดูเรื่องของไทยบาท ไทยบาทที่ผมก็เลยได้ประเมินเอาไว้ว่า จุดที่แข็งของเขานี่น่าจะแข็งมาเนี่ยเท่าที่ประเมินเอาไว้นะแถวประมาณ สามสิบสามจุดห้าห้า ถึง สามสิบสามจุด ห้าศูนย์ จะเห็นได้ว่า ในสัปดาห์นี้ตอนที่ว่ามันแข็งพรวดขึ้นมาแถว สามสิบสามจุดห้าสาม ก็เลยเริ่มอ่อนตัวลง อันนี้ถือว่าเป็นทรายเป็นสัญญาณที่ ที่ดีนะฮะ เพราะว่า ทำไมค่าเงินบาทอ่อนตัวลงก็เนื่องจากว่าตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย หลังจากที่ว่า ได้ร่วงกันลงมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านั้นเริ่มกระเตื้องขึ้นมาหน่อย ตกมาเยอะเหมือนกันนะครับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อันนี้เป็นจะตกมาจากประมาณสักหนึ่งร้อยสี่จุด โดย ยู เอส ดอลลาร์ Index นะ ลงมาโอ้โหสัปดาห์นี้เมื่อสัก สามสี่ วันที่เราลงไปถึง เก้าสิบสี่จุดหกแปด นี่ค่อยยังดีว่าตอนนี้กระเตื้องขึ้นมา ก็เลยพลอยส่งผลให้ ค่าเงินเยนญี่ปุ่นนะฮะ อยู่ในทิศทางว่าค่อนข้างกระเตื้องกันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวค่าเงินเยนนี่อ่อนลงไปแถวประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยสิบห้าเยน พอค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ร่วงลงมานี่ก็เลยส่งผลให้ค่าเยนเนี่ย ปรากฏว่า แข็งค่า นี่ดีหน่อยว่าล่าสุดกระเตื้องมาแล้ว ที่สำคัญก็คือตัวไทยบาทของเรานี่กระเตื้องขึ้นมาที่ผมพูดมายาวๆนี่คือว่ามาเกี่ยวข้องกับพวกสินค้าการเกษตร สินค้าการเกษตรหลักของเราตอนนี้พี่น้องสวนยางก็โอดโอยใช่ไหมยางพารา ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยน้ำตาล พวกนี้ ถ้าเจอ ใน ถ้าเจอกัน ใน ส่วนของ ค่าเงินเนี่ยนะฮะ พิษจากค่าค่าเงินแข็งเนี่ยนะฮะ ถือได้ว่า จากทำ suffer เยอะความจริงผมมีตัวเลขเดี๋ยวจะเอามาให้ดูหน่อยนึงนะ ผมเตรียมไว้โอ้โหเตรียมไว้ในลงในไลน์ของผมนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยนึงนะฮะ ตัว นะฮะ มีรายงานอย่างนี้นะว่าการที่ค่าเงินบาทนะแข็งค่าขึ้นมาทุก หนึ่งบาทเนี่ย ทำให้กำไรของกลุ่มเกษตรและก็อาหารเนี่ยหดตัวลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่นักวิเคราะห์ ค่ายหนึ่งก็ทำเอาไว้นะของ เอส ที เอ นี่ทุกๆหนึ่งบาทที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยทำให้กำไรสุทธิลดลง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัว เค เอส แอล โรงงานน้ำตาลขอนแก่นเนี่ย ลดลง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว ที ยู หรือว่าไทยยูเนียนโฟรเซ่นทุกๆหนึ่งบาทเนี่ย กระทบกำไรลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี เอฟ ทุกๆหนึ่งบาท กระทบกำไรลดลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะที่กระทบหลักคือพี่น้องเกษตรกรนะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนปศุสัตว์สารพัดนะ เพราะฉะนั้นก็ดู เรื่องนี้ประกอบกันด้วยนะฮะ เรื่องสุดท้ายไปดูกันว่าทางนักลงทุนต่างชาติ มีทรงยังไงผมก็เลยเอา สิ่งที่เรียกว่า Fund Flow Chart มาให้ดู Fund Flow Chart เนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอนะฮะ มายังไงก็คือ เป็นการหักกลบลบสุทธิ คือเอา ขายสุทธิเออเอาขายกับ เอาขายกับ เอ่อซื้อ มาลบกันพูดง่ายๆนะฮะ เอาเอาขายกับซื้อเนี่ย มา ลบกันเอาให้เห็นภาพลักษณ์ชัดๆเลยก็แล้วกัน อย่างที่ว่าเออมีรายงานอยู่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยอย่างเขารายงานเอาไว้เมื่อวานนี้ เห็นนะฮะ ทาง นักลงทุนต่างประเทศเมื่อวานขายสุทธิออกมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แต่ถ้าถ้าเขารายงานเป็น ยอด ยอดสุทธินะมาตั้งแต่ ต้นปีอย่างตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมมาจนถึงเมื่อวานนี้ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ทีนี้เอาอันที่ว่าเป็นสุทธิเนี่ยมาพลอตเป็นชาร์ตหน้าตามันเป็นอย่างนี้ฮะ คือแกว่งลักษณะที่ว่า ถ้าถ้าภาษา นักวิเคราะห์เทคนิคเขาเรียกว่าแกว่งไซด์เวย์ออกด้านข้าง ก็คือขึ้นไปเสร็จแล้วก็ไซด์เวย์ จะซื้อก็ไม่ซื้อจะขายก็ไม่ขาย อื่นๆ อื่นๆแล้วเทรนยังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ จนถึงเวลานี้นะ ถ้าไม่ขายก็ดีแล้วพูดง่ายๆนะแต่ว่า ถามว่าจะซื้อไหมเนี่ยก็คือว่า ถ้าผมดูเทรนดูทางก็อย่างนี้ในระยะกลางระยะต่อไปนี้มีแนวโน้มว่าจะซื้ออยู่ ช่วงนี้เรียกว่าพักฐานพักยก มีแนวโน้มว่าจะซื้ออยู่ถ้าซื้อเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเกมให้ตลาดหุ้นเนี่ย ขึ้นไปแล้วก็ไป ผ่าน จุดที่เรียกว่ามันซึม ไซด์เวย์นะฮะ ที่เล่นกันอยู่แถวกรอบที่ว่านี้คือข้างบนแถวพันหกร้อยข้างล่างแถวพันห้าร้อยสามสิบไม่ผ่านกันสักที ก็ด้วยเหตุผล ประการดังกล่าวนี้ ที่การแก้เกมลักษณะนี้ทำยังไง ผมก็ให้ไอเดียอย่างนี้นะว่า พวกเรามีทางเลือกนะ ก็คือโอเคก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนี่ ถ้าหากตลาดหุ้นไทยมันไม่ไปไหนมาไหนเศรษฐกิจก็ยัง ประมาณอย่างนี้ เรื่องการเมืองเรื่องการเลือกตั้งเอาหลัก กกต.บอกว่าจะชัดเจน ปีหน้ามีเลือกตั้งวันที่สิบเก้า สิงหาคม แต่ว่าถ้าตลาดมันยังไม่ชัดเงินทุนยังไม่ ไหลเข้ามา เราก็ชอบที่ว่าจะไปลงทุนในต่างประเทศได้แล้วการลงทุนในต่างประเทศที่ว่านี้ก็คือใช้เงินใช้ทองอะไรกันไม่ได้เยอะนะฮะ ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันคือว่าเริ่มต้นสตาร์ทกัน ห้าพัน บาท เนี่ยใครอยากจะสตาร์ทอยากเอาไปลงทุนไม่ว่ากันนะฮะไม่ขัดศรัทธา มีทุกกองทุนฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่าถ้า มีแบงค์ไหนอยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ยแวะไปแบงค์นั้นมีทุกแบงค์ฮะ แบงค์ใหญ่แบงค์เล็กมีหมดนะแบงค์กรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์ทหารไทยไปยันพวกธนชาติ ยู โอ บี เกียรตินาคินอะไรต่างๆเขามีกองทุนฮะ แล้วมีกองทุนประเภทหนึ่งเรียกว่า เอฟ ไอ เอฟ วัตถุประสงค์หลักคือเอาเงินนี้ไปลงทุนในต่างประเทศ ถ้าท่านบอกว่าเออเมืองไทยไม่ดี เศรษฐกิจยังไม่ดีการเมืองยังไม่แน่ เออไปลงทุนต่างประเทศก่อนเชิญ หาแหล่งที่มันเข้าท่าหน่อยนึง แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็คือว่า ข้อพินิจพิจารณาว่ามันมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าได้กำไรจากขายหุ้น เอาเงินกลับเข้ามาเจอขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนี่ต้องปรึกษาเขาให้ดีในข้อนี้ วันนี้ผมก็ขออนุญาตแชร์ไอเดียกันในเรื่องนี้เรื่องเงินทุนไหลเข้าเงินทุนไหลออกผลต่อ ตลาดหุ้นต่อการลงทุนรวมถึงว่าไอเดียว่าอ้าวอยากจะไปลงทุนต่างประเทศก็ได้นะครับมันมีช่องทางอยู่ครับ เริ่มต้นเบาๆก็ ห้าพัน บาท แล้วก็ก่อนลากันในช่วงนี้ของฝากนะครับสำหรับท่านที่ เพิ่งเคยมาชม แล้วก็ ยังไม่ได้สั่งซื้อนะครับคู่มือตลาดหุ้นไทยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อม หกบวกหนึ่งหุ้นเด่นเล่นให้รวย มีหุ้นเด่นทั้งสิ้นหกประเภท มีราคาเป้าหมายซื้อราคาเป้าหมายขาย เป้าหมาย return จุด cut loss stop loss เรียบร้อย ตามนี้ ซื้อเสร็จเอาไปประกอบการตัดสินใจการลงทุนในครึ่งปีหลังเป็นเสมือนคัมภีร์ เป็นไบเบิล สำหรับการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลัง สำเร็จรูป นะฮะ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกรับข้อมูลหุ้นเด่นกับผมเวลานี้ช่วงนี้นะฮะ รับไปฟรีนะฮะ สอบถามรายละเอียดการสมัคร ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หก พัน หรือ add ไลน์เข้ามาที่ต้นฐานของ T O N T A N C O R P นะครับ ได้เลยทันทีครับ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ไอเดียกันไปพอสมควรนะครับ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ